สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของ collection Mario Kart นะผมก่อนนะครับจาก ชุด Happy Meal นะผมก็ ตัวที่ผมรีวิวรอบสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนตัวที่ เก้า กับ สิบ นะครับถ้าเป็นกล่องสุ่มเนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัว Secret ละกันนะครับเพราะว่าสีเนี่ยจะแตกต่างจากตัวอื่นก่อนหน้านี้นะผมแล้วก็อ่ามันมีเป็นตัวมาริโอใช่ไหมครับจะเป็นสีธรรมดาจะเป็นของชุดที่หนึ่งนะครับส่วนตัวเจ้าหญิงเนี่ยจะอยู่ชุดที่ไม่สามก็สี่ลืมแต่ว่า เรียกได้ว่าคือสองกล่องเนี่ยมันจะเป็นแบบกล่อง secret นะครับผม ตัวมาริโอเนี่ยมีชื่อว่าผมเป็นโกลมาริโอคาร์ดนะครับเป็นสีทองนะครับส่วนเจ้าหญิงเนี่ยจะเป็นแบบ pink gold นะผมก็เป็นสีทองชมพูเดี๋ยวจะมาแกะดูว่าสีทองชมพูเนี่ยจะมีลักษณะแบบไหนก็ ขอเริ่มกันที่ตัว อ่านี่ก่อนแล้วกันนะผมตัวสีทองชมพูตัวเจ้าหญิงนี่ครับ แกะ นะครับผมด้านในก็ เลยทองเจ้าหญิงนะครับ นี่ มันก็เป็นสีชมพูนั่นแหละผมแต่เป็นสีชมพูออกแบบชมพูมืดๆนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ ตัวนี้ ไม่ต้องพูดถึงการลงสีเพราะว่ามันไม่ได้ลงสีมาใช่ไหมก็เลยแบบดูไม่ออกครับว่ามี สีเลอะสีอะไรตรงไหนอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ก็ติดกันเลยครับ นี่เลยติดด้านหน้าเข้าไปครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ด้านข้างจะเป็น ที่เหยียบนะครับ นี่ ครับผมเรียบร้อยครับ เป็นสีพิงโก้ตัวเหมือนเดิมครับผมสามารถถอดได้สลับกันได้นะครับ นี่ล้อหมุนสีล้อนะครับผม ถัดมานะครับจะเป็นตัวของนี่ผมเป็นสี อ่าเป็นลุงมาริโอนะครับเป็นสีทองนะครับผมนี่มาแกะกันเลย สีทองนี่ เป็นเหมือนทองดินน้ำมันนะครับสีทอง แล้วก็เพิ่งมาสังเกตนะครับว่าตัวสีทองเนี่ยมันจะ มีเป็นโลโก้นะครับ ติดเป็นเขียนเป็นเลขแปดนะครับอยู่ตรงด้านหน้านะเพราะว่าตัวอื่นเนี่ย มันจะไม่มีนะผมในส่วนของตัวซิกโลโก้แบบนี้นะครับ นี่ครับตัวสีชมพูก็ไม่มีนะผม ตัวสีนี้มีแน่นอนนะครับ ส่วนสติ๊กเกอร์ให้มา นี่ ก็จะมีเพียงแค่ที่เหยียบนะครับ นี่ครับ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันมีการทำตราไว้นะครับ เป็นเลขแปดแบบนี้ นี่ ก็ตัวมาริโอกับเจ้าหญิงในผมในคลิปนี้ก็เป็นตัว อี พี สุดท้ายนะครับผม เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชุดถัดไปเนี่ยจะน่าเก็บแบบนี้หรือเปล่านะครับผม เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะน่าเก็บเท่าไหร่ พอมาชุดมาริโอเนี่ยก็ถือได้ว่าน่าเก็บนะผม เดี๋ยวมา อ่าใครเป็นแฟนคลับของชุด Happy Meal ของทาง แม็ก เนี่ยก็มาคอย อ่า รุ้นไป มาคอยลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมว่าชุดหน้าของทางชุด Happy Meal เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะผม ก็ทั้งหมดรวมสิบตัวนี่ครับที่ได้มาทั้งหมดก็ถือได้ว่าเซตนี้สะสมได้ครบทุกตัวนะครับผม ก็พอมันครบทุกตัวเนี่ยก็ถือได้ว่าน่าเก็บนะครับ ต้องหาแบบ อ่าแบบกล่องอะคริลิกนะผมมาวางก็น่าจะสวยแต่ว่าถ้าผมใช้เนี่ยน่าจะใช้เยอะเพราะว่าตัวชุดที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในกล่องนะผมเก็บไว้ในลังนะผม ก็ตอนนี้ก็ยังหานะผมหาตู้แบบตู้โชว์แล้วก็จะใส่เป็นชุด Happy Meal ทั้งตู้ไปเลยนะผม ก็เดี๋ยวไว้ถ้าได้ตู้มาจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่าตอนเนี้ยมีชุดอะไรกันบ้าง แต่ถ้าใครได้ติดตามช่องก็น่าจะรู้นะว่าทางช่องเนี่ยก็ได้รีวิวมาหลายชุดอยู่พอสมควรนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะผมก็ไว้เจอกันในคลิปหน้า ใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับ ส่วนใครที่เก็บสะสมได้ครบทั้งหมดสิบแบบก็ยินดีด้วยนะผม เพราะว่าบางสาขาเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ทันนะผม แต่ว่าผมสั่งออนไลน์นะผมก็สั่งช่วงประมาณ เจ็ดโมงแปดโมงก็ไปเอาสายๆหน่อยก็ได้นะผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วผมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ